It's untrue. 'Cause when we were good, my heart was on fire. You quenched all my desires. Didn't know that we would expire, but you turn out to be a beautiful liar. A beautiful liar. Oh no, a beautiful liar. Oh no.
สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในหมู่บ้านนะครับสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3นะครับชื่อนี้ก็คือสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3นั่นเองนะครับวันนี้พามารีวิวบ้านข้างหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะสไตล์โรมันนะครับเนื้อที่อยู่53ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ250ตารางเมตรด้วยกันมี2ชั้น3ห้องนอนนะครับเป็นบ้านที่ต้องบอกให้ทราบเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันแต่ก่อนอื่นผมจะแนะนำก่อนว่าบ้านในหมู่บ้านสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3ชื่อมันจะยาวนิดนึงนะครับสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3นะครับอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ28เฉลิมพระเกียรติ28เนี่ยตั้งอยู่นะครับตรงข้ามกับสวนหลวงร9นะครับหรือเยื้องๆกันนิดนึงสวนหลวงร9เนี่ยเป็นสวนหลวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับทำเลที่ตั้งเนี่ยสามารถเดินทางได้หลายทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะออกบางนาตราดหรือออกถนนเลียบกาญจนานะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้านนี่ก็คือดูแลความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญเนี่ยถนนในหมู่บ้านเนี่ยกว้าง 8-10 เมตรนะครับคือหน้าบ้านกว้างไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่อง หน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ทำเลที่ตั้งที่สำคัญนะครับก็ยังใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสิรินธรก็ใกล้นะครับแล้วก็โรงพยาบาลสินแพทย์ก็ใกล้หรือโรงเรียนที่ใกล้ที่สุดเป็นโรงเรียนมัธยมก็ราชดำรินะครับหรือโรงเรียนอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยก็เป็นนานาชาตินะครับชาสเตอร์นะครับใกล้ๆหรือมหาวิทยาลัยที่ใกล้ที่สุดก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหง2นะครับที่คนรู้จักกันดีนะครับหรือท่านต้องการที่จะช้อปปิ้งนะครับก็พาราไดซ์ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ซีคอนก็มีหรือท่านจะไม่อยากออกไปไหนไกลก็คือห่างจากปากซอยหมู่บ้านเนี่ยนะครับแค่ไม่เกิน200เมตรก็จะเจอ CJ นะครับ Lotus Go Fresh นะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเดินทางก็สะดวกมากนะครับหรือท่านอยากจะไปออกกำลังกายที่ไม่ไปถึงสวนหลวงร9ก็ได้นะครับก็คือ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ50พรรษานะครับอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ28นี่เองนะครับสามารถไปออกเอ็กซ์ไซส์กันได้นะครับหรือท่านอยากจะไปสวนหลวงเพื่อการพักผ่อนในวันหยุดของครอบครัวนะครับไปเดินที่สวนหลวงร9ได้นะครับเป็นสวนหลวงที่ใหญ่มากนะครับบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นแล้วก็มี มีอะไรให้เราได้กิจกรรมให้ทำได้เยอะแยะมากมายนะครับทำเลที่ตั้งแห่งนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับแวดล้อมไปด้วยหมู่บ้านใหญ่ๆไม่ว่าศุภาลัยก็อยู่ตรงนี้หรือว่าจะเป็น หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์ก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมที่สำคัญก็คือหมู่บ้านพวกนี้ที่ผมบอกเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่เนี่ยที่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นทาวน์โฮมทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาวน์โฮมแต่หาบ้านเดี่ยวเนี่ยหาได้ยากมากนะครับแล้ววันนี้ผมจะพามารีวิวบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โรมันที่นะครับ ท่านจะต้องปฏิเสธไม่ลงนะครับเป็นเพราะมันเป็นราคาที่ใกล้ๆเคียงกับทาวน์โฮมหลังหนึ่งเลยพร้อมด้วยเนื้อที่53ตารางวาแบบนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยก็250ตารางเมตรนะครับอยากชมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมเลยดีกว่านะครับตามผมมาครับ เข้ามาโซนแรกเนี่ยนะครับก็จะเจอที่จอดรถนะครับที่จอดรถเนี่ยเขาจอดรถได้ประมาณ1คันในบ้านนะครับแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยได้ประมาณ2คันเพราะบอกไว้เลยว่าหน้าบ้านเนี่ยกว้าง12เมตรด้วยกันลึก18เมตรเลยนะครับหน้ากว้างขนาดนี้แล้วถนนหน้ากว้างในหมู่บ้านเนี่ยกว้างอยู่ประมาณ8เมตรด้วยกันนะครับถนนก็กว้างหน้าบ้านก็กว้างนะครับจอดรถก็สะดวกแต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวท่านต้องติดตามท้ายคลิปว่าราคาเนี่ยมันน่ารักนะครับเดี๋ยวเชิญตามเข้ามาดูเลยดีกว่านะครับ บ้านสไตล์โรมันตามเข้ามาเลยครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เป็นกระจกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เขารีโนเวทแล้วทั้งหลังนะครับรีโนเวทแล้วเนี่ยแต่รีโนเวทให้คืนสภาพนะครับคือเดิมๆเขามาเป็นเสาโรมันแบบนี้ไม่ได้สร้างใหม่นะครับปกติเดิมๆก็เป็นแบบนี้แต่รีโนเวทให้มันกลับคืนสู่สภาพนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ อายุอาณาเนี่ยอยู่ประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับแต่บ้านนี้ทำใหม่ทั้งหลังนะครับเน้นเลยว่าทำใหม่ทั้งหลังไฟฟ้าประปาแท้งน้ำหลังคานะครับอยู่ได้เลยตกแต่งนิดนึงใส่เฟอร์นิเจอร์ตามใจท่านแล้วอยู่ได้เลยเดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อนดีกว่า เข้ามาเราก็จะพบกับโซนห้องแรกเสียงมันจะก้องๆนิดนึงผมขออนุญาตเปิดหน้าต่างนิดนึงเพื่อให้ลดความก้องของเสียงเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันค่อนข้างเก็บเสียงมันก็จะเลยก้องนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เข้ามาก็เราจะสามารถ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะครับชั้นล่างของบ้านเนี่ยสามารถแยกออกมาได้อีกซอยห้องก็ยังได้ทำเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้แล้วมีเนื้อที่ข้างหลังเหลือนะครับด้านหน้านี้ค่อนข้างกว้างมากทำเป็นห้องรับแขกนะครับแล้วตรงนั้นจะเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้เพราะหนึ่งเพราะอะไรนะฮะที่ผมบอกเพราะว่าตรงนี้มี1ห้องน้ำด้านล่างนะครับแล้วก็มีห้องครัวนะครับสามารถกั้นได้อันนี้เขาไม่ได้กั้นนะครับก็คือจะเปิดโล่งหรือใครจะชอบแบบเปิดโล่งเข้ามาเนี่ยเป็นฟอร์เต้นรำมาได้เลยนะครับมันกว้างมากนะครับกว้างมากๆจริงๆบ้านหลังนี้ผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มเพราะราคาที่เขาขายเนี่ยมันเป็นราคาทาวน์โฮมนะครับราคาเบียดเบียดกับทาวน์โฮมเลยนะครับสนใจมาดูได้เดี๋ยวผมพาชมห้องน้ำข้างล่างก่อน ส่วนห้องนี้มันเป็นห้องครัวนะครับเปิดห้องครัวให้ดูก่อนมันเป็นครัวแบบจิ๊บจิ๊บจ๊อกจ๊อกอะครัวเล็กๆครัวฝรั่งหรืออะไรเงี้ยนะฮะเป็นครัวเล็กๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังอ่ะเข้ามาออกมาดูเลยไม่เดี๋ยวละพามาดูเลยแล้วกันนะครับข้างหลังเนี่ยเราสามารถเนี่ยเขาทำต่อมาเป็น terrace นะครับมี terrace ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสามารถทำครัวแบบว่าครัวจริงจังของคุณได้เลยหรือคุณจะทำเป็นที่นั่งพักผ่อนชิวๆก็ได้นะครับเขามีปั๊มน้ำนะฮะเนี่ยปั๊มน้ำให้1ตัวแท้งน้ำให้1ตัวเดินเดินประปาให้ใหม่หมดนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีพื้นที่เหลือนะครับใครจะจัดสวนก็ได้แต่อันนี้เขาเอาทรายลงไว้เพราะไม่ไหวกับหญ้านะครับไม่ไหวกับหญ้าหมายความว่าหญ้ามันขึ้นง่ายมากตรงนี้เขาเอาทรายลงกบไว้เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นถ้าใครจะมาตกแต่งไปใส่หญ้าทงหญ้าเทียมก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนี่ยนะหลังคาทำใหม่หมดนะครับมีรางน้ำด้านบนนะครับรางน้ำเขาก็ทำให้ใหม่หมด ผ่านห้องครัวมานะครับบ้านเนี่ยตกแต่งได้หลายอย่างเพราะว่าบ้านสมัยยุคเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะสร้างด้วยไม่ใช่คอนกรีตสำเร็จเขาเรียกว่าอาจจะเป็นอิฐแดงนะครับอิฐแดงเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนนี่เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับเขาก็รีโนเวทให้ใหม่กระเบื้องใส่ใหม่หมดสุขภัณฑ์ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสุขภัณฑ์เก่านะครับเขาเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับไม่เป็นอ่างล้างสะดืออ่าง เป็นโถชักโครกนะครับเขาก็ใช้เปลี่ยนให้ใหม่หมดไม่ว่าประปาฝักบัวนะครับดูรั่วตันซึมแก้ไขให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าได้บ้าน10 ปีก็คือตอนนี้เหมือนบ้านใหม่แล้วนะครับเป็นบ้านรีโนเวทแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปว่าเมื่อกี้เราเข้ามาทางประตูหลักนะครับเป็นประตูกระจกเขาก็มีประตูหนึ่งนะครับเป็นประตูที่ติดกับลานจอดรถเปิดออกมาเนี่ยปุ๊บนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอกับลานจอดรถนะครับที่เราสามารถขนของขึ้นมาเปิดแล้วก็ยกของขึ้นมาทางนี้เลยไม่ต้องอ้อมไปหน้าบ้านนะครับพร้อมกับมีห้องเก็บของนี่นะครับ1ห้องนะครับนี่เขาเก็บวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้นะครับตรงนี้ คือที่เก็บอุปกรณ์นะครับจอดรถในบ้านได้1คันนะครับหน้าบ้านได้อีก2แล้วก็สามารถจัดสวนได้รอบบ้านหน้าบ้านเนี่ยมีพื้นที่กลับมาดูนี่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมแนะนำเลยว่าโซนเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้เลยนะครับ มันสามารถจริงๆแล้วทำเป็นที่จอดรถได้อีก1คันนะครับถ้าท่านไม่อยากมีสวนหน้าบ้านก็เนี่ยเสียบมาตรงนี้ได้อีก1คันนะครับข้างหน้าบ้านอีก2คันเท่ากับบ้านหลังนี้จอดได้ถึง4คันละนะครับ ทำได้นะฮะแล้วก็เราจัดสวนรอบๆบ้านเราก็ได้หรือว่าท่านจะจัดสวนทั้งหมดเป็นที่นั่งเล่นนั่งชิลก็ได้ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่ม ครึ้มๆแล้ว นะครับเชิญขึ้นมาชั้น2นะครับ ตรงนี้เขาก็ทำใหม่หมดบันไดนะครับ เนี่ยสังเกตได้เขาจะเล่นแสงนะครับให้แสงจากธรรมชาติโทษทีธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่ให้แสงจากธรรมชาตินะครับก็คือใส่บล็อกแก้วยาวเลยนะครับช่วยให้แสงสว่างท่านจะได้ไม่ต้อง เปิดไฟเปลืองกลางวันเนี่ยใช้แสงสว่างตรงนี้ก็อยู่ได้นะครับบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมานะครับเราก็จะเจอนะครับ3ห้องนอน ห้องนี้เป็นห้อง master ห้องนี้เป็นห้องเล็กเดี๋ยวเราพาดูห้องเล็กแล้วค่อยดูห้อง master ว่าห้อง master เขาว้าวขนาดไหนนะครับตามมา อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนเล็กนะครับขึ้นมาหนึ่งห้องนอนเล็กนะครับก็จะมีหน้าต่าง2ด้านนะครับห้องนี้เขาเรียกห้องทางด้านทิศใต้เพราะบ้านเนี่ยอยู่ทางด้านทิศเหนืออันนี้ห้องข้างหลังเนี่ยเป็นห้องทิศใต้นะครับนั่นคือห้องนอนที่1ห้องเล็กนะครับแล้วนี่เป็นห้องนอนที่2ก็เรียกไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับห้องนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็ห้องทางด้านทิศ ใต้เหมือนกันเป็นตะวันออกเฉียงใต้นะครับฝั่งนู้นเป็นตะวันออกทางนี้เป็นทางทิศใต้นะครับผมก็ มีกระจก2ด้านเช่นกันบ้านนี้จะโปร่งนะครับแล้วก็ ให้ความเนี่ยถ้าเราเปิดนะครับลมใต้มันจะเข้า นะครับเนี่ยลมใต้มันจะพัดวูมาสบายเนี่ยผมเย็นแล้วสบายแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ลมพัดเข้ามานะครับด้านทิศใต้นะครับหน้าบ้านทิศเหนือนะครับลมใต้ไม่ต้องห่วง2ห้องข้างหลังเนี่ยเปิดหน้าต่างเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับอยู่กลัวอย่างเดียวอะไรรู้ไหมฮะยุง <laughs> กลางคืนอย่าไปเปิดสิยุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ด้านนี้ก็ติดกับบ้านเพื่อนบ้านแต่ไม่ได้ติดซะทีเดียวเป็นบ้านเดี่ยวที่มีระยะห่างพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดู master กัน ตอนนี้เดี๋ยวมาถึงห้อง master แต่เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าห้องน้ำเนี่ยนะครับห้องน้ำเนี่ยก็ทำใหม่หมดนะครับอย่างที่เห็นนะครับกระเบื้องนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับแล้วก็ sink นะครับแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนก็นี่คือผมบอกเลยผมพูดแต่ความจริงก็คือส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะฮะว่าห้องน้ำที่แชร์เนี่ยจะ master จะได้เปรียบก็คือจะมีประตูทะลุแต่อันนี้เขาไม่ทะลุเขาให้เท่าเทียมกันใครอยู่ชั้น2ก็ใช้ห้องนี้เท่าเทียมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดู master ครับ อ่ะเชิญครับ ห้อง master เนี่ยนะครับอยากที่จะให้ดูนะครับมันเป็นห้องที่สามารถแบ่งได้เป็น2ห้องเอาว่างั้นเถอะนะครับห้อง master เนี่ย นะครับจะทำเดี๋ยวผมเปิดก่อนเสียงมันจะก้องๆนะครับ ผมจะบอกเลยว่าห้อง master เนี่ยมันสามารถทำได้แบ่งได้ถึง2โซนด้วยกันนะครับโซนนี้จะทำเป็นออฟฟิศก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น2ระเบียง นะครับระเบียงที่1กับระเบียงที่2นะครับแต่ประตูทางเข้าทางเดียวนะครับก็จะเป็นอาจจะทำเป็นกั้นโซนเป็นโซนออฟฟิศนะครับในบ้านนะครับฝั่งนู้นเป็นห้องนอนอะไรเงี้ยนะครับง่ายๆหรือจะทำเป็น2ห้องนอนในนี้ก็ได้ นะครับก็ยังได้อยู่เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับตัวหน้าบ้านเนี่ยนะครับมี2ระเบียงทำอะไรได้นะครับ2ระเบียงเนี่ยแล้วก็บ้านเนี้ยนะครับไม่ติดกับทางสามแพร่งนะครับที่ท่านเห็นนี่คือไม่ได้พุ่งเข้าทางนี้นะครับเพราะว่าบ้านเราจะอยู่ในแนวที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้ เข้าทางสามแพร่งนะฮะบ้านกว้างเนี่ยที่ดินกว้างเนี่ยมันได้เปรียบนะครับว่าสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับอย่างที่ท่านได้เห็นเนื้อที่รอบบ้านที่ผมทำถ่ายให้ท่านดูนะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างคุ้มในราคาเพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่ราคาพอๆกับทาวน์โฮมแถวๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาสรุปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปสรุปกันเลยก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับที่ผมพาชมข้างในบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3นะครับชื่อมันจะยาวนิดนึงสวนหลวงวิวนิรันดร์วิว3อยู่ในซอย4นะครับแล้วเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ห่างจากปากทางหมู่บ้านเนี่ยแค่300เมตรเท่านั้นเองบ้านข้างหลังเนี่ยประกอบด้วย3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอย250ตารางเมตรด้วยกันนะครับสร้างบนเนื้อที่ 53.3 ตารางวานะครับสไตล์โรมันหันหน้าบ้านเนี่ยหันหน้าทางทิศเหนือนะครับสนนราคาตั้งไว้อยู่ที่นะครับคลิปที่แล้วผมตั้งไว้ที่5.8 ล้าน 5.8 ล้านนะครับแต่คลิปนี้ผมปรับราคาให้เหลือ 5.5 ล้านนะครับ5.5 ล้านนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งแต่มีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งถ้าท่านนะครับสนใจมาดูบ้านแล้วก็ตัดสินใจซื้อก่อนเดือนตุลานะครับเราลดให้ท่านเหลือ 5.3 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับราคา 5.3 ล้านบาทนะครับใกล้เคียงกับราคาทาวน์โฮมแถวนี้มากเลยเป็นบ้านเดี่ยวที่มีเนื้อที่โดยรอบรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาน้ำประปาไฟฟ้าบ้านไม่มีทรุดแน่นอนเพราะว่าโครงการบ้านนี้สร้างมา10 กว่าปีแล้วนะครับคำว่าทรุดไม่มีแล้วครับหมดแล้วคำว่าทรุดไม่มีนะครับดูได้จากที่ตัวบ้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับพร้อม ID Line เอาไว้สนใจติดต่อเข้ามานัดดูบ้านขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผมบอลธนเดชได้นะครับคลิปนี้ผมต้องฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คอมเมนต์มาได้นะครับไม่ชอบส่วนไหนไม่ถูกส่วนไหนนะครับติดต่อเข้ามาผมบอลธนเดชจาก Thailand broker คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
'Cause I'm so fed up of this situation. I'm sick and tired of this hesitating. Why you gotta say all these things that just aren't true? Just aren't true. 'Cause when we were good, my heart was on fire. You quenched all my desires. Didn't know that we would expire, but you turned out to be a beautiful liar. A beautiful liar. Oh no, a beautiful liar.